แล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนมันก็พยายามจะไป จะไปเอาจิ
ไม้ปลิวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะแค่มองแต่เขาจะไม่ลุก
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูลูกไทยหลังอานนะครับสองตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกครับสุนัขไทยเนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์พิเศษครับก็คือมีความกล้ามากกว่าสุนัขพันธุ์ฝรั่งหลาย ๆ พันธุ์มากนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาเราเลี้ยงสุนัขไทยนะครับสิ่งแรกที่เราควรเลือกครับก็คือสายเลือดครับพ่อแม่ครับดุอ่ะอย่าให้ดุให้มากครับถ้าดุมากเราต้องยอมรับเลยนะครับว่าถ้าดุมากเนี่ยเราจะควบคุมยากครับเพราะเขาจะกล้าปกป้องของเก่งก็จริงครับแต่ว่าโอกาสที่โตขึ้นมานะครับแล้วก็จะเริ่มกัดเจ้าของเนี่ยจะค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเราไม่สอนแต่เด็กนะครับอันดับที่สองนะครับเวลาที่เราเลี้ยงน้องหมาสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยหลังอานหรือไทยบางแก้วนะครับสิ่งที่ควรทำครับคือสอนแต่เด็กครับเพื่อให้เขามี mindset หรือความคิดครับว่าเขาไม่ใช่จ่าฝูงครับพอถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งคิดว่าเป็นจ่าฝูงนะครับเขาจะทะเลาะกันเองและกัดกันเองครับเพราะฉะนั้นคือเราควรจะปรามเขาแต่เด็กๆครับก็คือการสอนนั่นเองการสอนนะครับไม่ใช่การตีนะการตีเนี่ยเป็นการห้ามแบบปุ๊บปั๊บน้องหมาจะหยุดเมื่อเขากลัวนะครับแต่ตอนโตครับโอกาสที่จะสู้เจ้าของอาจจะสูงมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่มาถามผมใน inbox หรือโทรมาถามแอดมินนะครับก็คือน้องหมาเนี่ยครับเริ่มกัดเจ้าของแล้วต้องการให้ปรับพฤติกรรมไอเนี้ยป่าหาว่าปรับได้ไหมปรับได้ครับแต่เจ้าของต้องใช้ความพยายามอย่างสูงมากครับสูงกว่าตอนที่จะสอนตอนเด็กๆนะครับก่อนไปนะครับใครสนใจอุปกรณ์ฝึกสุนัขไม่ว่าจะเป็น clicker สายจูงนะครับผมจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับไปช้อปปิ้งกันได้ว่าแล้วเราไปดูน้องหมาสองตัวนี้พร้อมกันครับว่าเราจะเริ่มปรับให้เขายอมรับเจ้าของยังไงครับไป
ไม่ก็คือระแวง
ไม่เอาแล้ว
ระแวงไม่เอาแล้ว
ดีดีกว่าส่วนไอตัวนั้น confident ไอตัวนี้ต้องระวัง
ค่ะ
ไอตัวนี้โตมาต้องระวังครับไอตัวนี้ไอตัวนี้เข้าใจคนอ๋อ ลองดูนี่นะครับบุคลิกสองตัวนี้จะต่างกันมากครับไอตัวนี้จะสนใจผมส่วนตัวนั้นน่ะจะไม่เอาจะไม่เอาผม
ค่ะ
ไอตัวนั้นน่ะ
ฉี่
ถ้าเป็นตัวถ้าผมมองนะถ้าไอตัวนั้นจะจะ safe สุด
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยต้องทำเยอะเลยอ่ะนี่ผู้ทั้งคู่ป่ะครับ
พูดทั้งคู่ค่ะอะไรอย่างนี้ได้
eye contact ดีใช่ไหมครับปฏิสัมพันธ์ดี
แต่เวลาเรียกอะไรน่าจะมอง
แต่แต่อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราเริ่มใส่สายจูงใช่ไหมครับต่อให้คุณป้าถือนะคุณป้าต้องห้ามให้เขาอะครับเดินเองคำว่าเดินเองคือเดินสำรวจเองถ้าอย่างนั้นนะมันจะกลายเป็นว่ามันจะเข้าใจว่าถ้ามันอยู่คุณป้ามันทำอะไรก็ได้
อืม
ซึ่งซึ่งมันอาจอาจอาจจะเฉยเวลาโตขึ้นมาสมมติมันไม่พอใจใครปุ๊บแทนที่มันจะสนใจเราก่อนว่าเรารู้สึกโอเคไม่โอเคครับมันอาจจะเห่าได้เลยขู่เหรอขู่น้องชายเหรอ
จะเข้าไปกัดเข้าไปกัด
ฮะ
นี่นะ คือคือเราเราเราอุ้มเขา
ไอตัวนี้เหรอ
ง่วงมาด้วยอ่ะ เนี่ยเพิ่งตื่น
ขี้ฉามกันนะเนี่ย
ที่ที่มัน
ที่โดนขู่เหรอครับ
ที่มันทำท่าเห่าเห่าใส่แล้วก็เหมือนกับจะกัด ตอนนี้คือเหมือนเจอคนใหม่ๆอะค่ะ มันจะตื่นเต้นหมด
แต่มันสนใจประเดี๋ยวประดาวแหละมันแค่มา test ดูว่าผมคือใครจริงๆแล้วมันเหมือน friendly นะแต่จริงๆแล้วแค่มันทำหน้าที่เกินคือมันมา test เดินไปเฉยๆเดี๋ยวให้ให้ดูอีกทีว่ามันกลัวสายไม่กลัวสายเฉยๆเราเดินตรงนั้น
แล้วลูกมาได้ค่ะ มา ร้อนนะลูก
อันนี้นะอ่ะสมมติมันเดินจากตรงนี้ไปตรงนู้นได้นะแสดงว่ามันไม่กลัวสายแต่ถ้าเราฝึกบังคับมันจริงๆนะครับแล้วมันมีอาการนะแสดงว่ามัน acting นะอย่างที่ผมบอกเดินมาเดินมาอ่ะใช่เห็นไหมอ่ะอย่าถูกถูกถามว่าทำไมมันถึงหยุดมันลองดูว่าถ้าหยุดอ่ะคุณมะนาวจะหยุดไหมอย่างนั้นสวยอย่างนี้ผมชอบ
อ่าใช่แล้วก็
คือเรากำหนดเวลาเขาเดินหนีปุ๊บคุณมะนาวดึงไปเลยเราจะเล่นความคิดเขาก่อนว่าต่อไปเนี้ยถ้าฉันอยู่ในสายเนี่ยเธอต้อง connect กับฉันอ่ะแล้วก็หย่อน
ยังมันยัง
ใช่นั่ง แล้วก็
อ๋อแต่ก็ชิด
ชิดอ่ะชิดแล้วก็เถิบนิดนึงครับโอเคได้ได้ได้ผัดทีละตัวครับมันร้อนครับโอเคนั่งหรือหมอบคือการลด defense ถามว่าทำไมต้องอยู่ซ้ายมือเพราะเราต้องการกำหนดความคิดเขาว่าเขาอ่ะไม่มีสิทธิ์เลือกนะจังหวะแรกเราเลือกให้เขาว่าเราต้องการอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเลือกแล้วน้องหมายอมแสดงว่าเขาเริ่มคอยตามครับตอนมันแค่เห็นน้องเขาไปคุณป้าเขาไปเนี่ยมันอยากรู้ว่ามันไปดังได้ไหม ซึ่งเราไม่ต้องสนใจนะอ่าใช่ถูกครับสวย ซ้ายมือไม่รับอย่างนั้นถูกเราต้องการให้เขามีอาการยอมรับครับมีการลด defense แค่นั้นเองอย่างนี้สวย ดูหูนะครับหูไม่ได้หูไม่ได้คือหูสามเหลี่ยมหูสามเหลี่ยมคืออย่างนี้ สิ่งที่ต้องการคือเวลาอยู่ใกล้คุณมะนาวหูหูเหมือนดีใจเวลาเรากลับบ้านนะครับ
หูหูบิดอย่างนี้
ใช่ใช่และค้างและค้างนี่คือ
อ๋อ
eye contact ถามว่าเวลาทำไมผมสนใจถึงเรื่องเรื่องของ eye contact มากกว่าการสั่งเพราะว่าถ้าสมมติน้องหมามีใจครับสติสมาธิเขาจะมองตลอดเวลาสวยไม่ล้ำหน้าอยู่ซ้ายมือเนี่ยหูลู่ละ หูซ้ายขวาลู่บิดละนี่หยุดปุ๊บดึงอยู่คู่กันครับ ปุ๊บ สวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าเราอยู่ซ้ายมือยืนคู่กันครับแล้วรอหนึ่งนาทีนั่งหรือหมอบ ถูกครับ
แต่หางไม่ลงเลย
หางไม่ลงไม่เป็นไรมันเป็นบุคลิกของเขาครับแต่ จะเห็นว่ามันอาการเครียดคือหายใจแรงผมเรียกเครียดในทางบวกนะ เนี่ยนั่งเห็นปะคือมันมีอาการเคยตัวอันนี้ผมเดานะมันชอบใช้เสียงเนี่ยคุณมะนาวนี่ไงมันบังคับไง มันก็เลยจะใช้กลยุทธ์เดิม
ค่ะ
คือเห่าโทนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยมันมี eye contact ลองแอบดูก็ได้เนี่ยเห็นไหมให้มันเกิดการ standby อย่างเงี้ยการ standby ก็คือมันมองเราไหมเพราะว่าถ้าหมาหมออ่าน้องหมามองเราอยู่แสดงว่าสติสมาธิมันอยู่กับเราวะมันจะมาเนี่ยหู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 ได้แล้วหูขวาอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้
ได้ได้อ่านี่คือหู body language ขึ้นมาได้ได้รู้ปะอ่าเห็นหูไหมไอ้ไม้ปลิวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะแค่มองแต่เขาจะไม่ลุก เขาความอยากรู้อยากเห็นจะหายไปเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาต้องรู้เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องบอกว่าใบไม้อ่ะมันอันตรายไหม
ค่ะ
ซึ่งเวลาคนเลี้ยงหมาหลายๆคนครับจะมีความเชื่อว่าหมาควรจะรู้ทุกเรื่องพาไปดูซิอันนี้ใบไม้นะอันนี้กิ่งไม้นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับบางครั้งถ้าหมามันมี confidence มากๆครับมันเข้าใจว่าเรากลัว
ค่ะ
มันจำเป็นต้องรับภาระหน้าที่เพื่อเฝ้า ผมจะลองดูนะอีกทีนะ หูบิดเห็นไหมบิดแต่ไม่ลุก จะต่างกับครั้งแรกที่เราลองนี่แหละครับคือไม่ทำหน้าที่แล้วเวลาทรงหูเห็นไหมเห็นอ่าอ่าเวลาทรงหูเปลี่ยนนะครับแววตาก็จะเปลี่ยนเพราะมันรู้สึกว่าอ้าวฉันไม่ต้องทำหน้าที่เหรองั้นแม่มะนาวทำนะ
รถมา
ดึงซ้ายมือไม่ล้ำหน้าครับแล้วเดี๋ยวพอเขารู้สึกไว้ใจเขาจะลด defense ของเราเองเห็นไหม ต้องวน loop อย่างนี้ผมเลยถามคุณมะนาวว่ามีใครอยู่บ้านไหม อ่าถ้ามีคน
ก็จะมีป้าเนี่ยแหละค่ะป้าอยู่ตลอด
ซึ่งคุณป้าต้องทำให้เป็นมีมีมีพี่เขาอยู่ตรงนี้ตรงอ่าเนี่ยเนี่ยไอ้พี่อยู่อย่างเงี้ยเห็นนะตอนแรกอ่ะมันจะเฝ้าถูกไหมเนี่ยมันเรียนรู้ผ่านคุณมะนาวคือมันลด
ค่ะ
defense แล้วมันก็มองดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ แล้วถ้ามันไม่ยอมนั่ง
ไม่ยอมนั่งเราก็แค่อยู่ซ้ายมือไว้รอจนกระทั่งมันรู้สึกยอมรับด้วยตัวของมันเอง เนี่ยเห่าเรียกร้องความสนใจอ่ะคุณมะนาวลองอยู่สวยๆนะครับไม่ล้ำหน้าอยู่ซ้ายมือ โอเค แล้วก็หย่อนพอเขาอยู่ซ้ายมือแล้วให้หย่อน หย่อน อ่าใช่มันตื่นเต้นไงคนเยอะ แต่มันคิดอยู่
อ๋อมา
อ่า
มามาถูกเวลาพอดี
ขาขาหูหูอ่าถูกครับ อ่าแล้วหย่อนหย่อนหย่อนไม่เป็นไรไม่ต้องดึงหย่อนหย่อนถ้ามันนั่งรถ defense ให้มันหย่อนก่อนแต่ว่าถ้ามันเดินหนีปุ๊บดึงซ้าย
ค่ะ
อ่าหย่อนอ่าดีครับอ่าถ้าสมมติมันนั่งคือรถ defense ถูกไหมมันอยู่ในซ้ายที่เราเข้าอ่ะแต่ว่าถ้ามันจะมองอะไรปล่อยมันเรียนดูแบบ
ค่ะ
open mind แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาสนใจอย่างอื่นครับอย่างน้อยอ่ะหันมามองคุณมะนาวบ้างผมถือว่าโอเคนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือตอนนี้มันทำตัวไม่ถูกอ่ารอนมันทำตัวไม่ถูกครับใช่ไหมใช่ไหมเขาเวลาถ้ามุดเขามีความไม่ไว้ใจหรืออะไรก็ตามที่แสดงอาการไม่โอเคอ่ะคุณมะนาวซ้ายมืออย่างเดียว
ค่ะ
อ่าแล้วก็ปล่อยเขานั่งแล้วก็เราก็รอดูครับว่าภายในเวลาเวลาที่เราแก้ไขเนี่ยเขามีอาการนั่งรถ defense ไหมอ่าตอนนี้คนเยอะมากยกมาถ้ามุดรอนยอมอย่างเงี้ยผมถือว่ารอนเก่งนะ อ่าโอเค อันนี้มองโอเคนะ
แต่หูมันจะขยับเยอะนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยพอมันมันรู้สึกว่าพอมันรู้สึกกลัวมันจะเดินหนีคุณมะนาวต้องทำให้มันรู้สึกไม่กลัวอ่าใช่ถูกสวยตื่นนะสู้สู้เจ้าฉลุยไม่ได้กลับบอกว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยฉลุยมันป้องกันตัวเองได้ดีกว่าคือมันเข้าใจคุณมะนาวมากกว่าแต่อันเนี้ย มันมีบุคลิกของความแบบล็อกแรกอ่ะมันก็เลยดูเหมือนกลัวๆหย่อนใช่ครับ
คือก็คือจะมีข้อดีข้อเสีย
ต่างกันเลยชัดใช่ครับอันนี้เหตุการณ์มันเหมือนกันเลยคือมีคนใส่โพกหน้าโพกตาพอมันรู้สึกผิดปกติปุ๊บการ
แตกต่างกัน
reaction ของมันอ่ะกลายเป็นว่าตัวนั้นอะ balance กว่าเออมันเป็นกลยุทธ์มันที่ผมบอกอ่ะอ่าอ่าแล้วหย่อนหย่อนอ่าที่ผมบอกตอนแรกว่าเดี๋ยวมันจะมีกลยุทธ์
นอนเลย ค่ะ
เช่นไม่ได้กลัวสายนะเพราะเดินอยู่ตรงนู้นมันเดินได้แต่พอเราบังคับชี้นำครับมันจะมีอาการร้องแหกปากโวยวายซึ่งเราเห็นปุ๊บเราอย่าหยุดเราต้องเดินให้จบแก้มันอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณมะนาวเห็นมันลงปุ๊บอ่ะคุณมะนาวพอรู้แล้วกำลังทิ้งตัวปุ๊บดึงเท่าหัวไหล่มันแล้วก็ลากมาให้จบ เนี่ยอ่าแล้วหย่อนเมื่อกี้มันไม่ร้องเลยแต่พอมันรู้สึกว่าคุณมะนาว control มันอ่ะมันจะเริ่มมีอาการ anti หย่อน เส้นสมาธิเอ็นต้องดีกว่าครับแต่เนี้ยผมมองว่ามันขี้อ้อนไงแล้วคนยอมมันเยอะมันก็เลยเข้าใจว่าเวลาที่คุณมะนาวทำอะไรกับมันอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีสิทธิ์ที่แบบจะแบบจะดิ้งได้อันนี้คือเครียดเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งเดินรอบเดียวเองนะแต่ position ไม่ได้นะคุณมะนาวเพราะว่ามันเลยนำหน้าคุณมะนาวนิดนึงคุณมะนาวต้องเก็บให้หมด อ่าอ่าหย่อนถ้ามันนั่งก็หย่อนใช่ปล่อยมัน ไอตัวเนี้ยอาจจะมีลีลาที่ต่างจากไอเจ้าฉลุยไอตัวนั้นชัดเจนคือยอมคือยอมแต่เนี้ยอาจจะมีลีลาของแบบลูกมันหมาขี้อ้อนบ้องแบงอ่ะมันจะชอบโวยวาย
เนาะ
ไปห่างชิลงคือคิดไม่ได้เข้าก้นไงเข้าก้นคือกลัว ปึ๊บ อ่ะหย่อนโอเค ดีครับ
มันมันนี่เหมือนเหมือนเหมือนกับต้องล่างมันเลยอะ
มันแค่ลองดูครับถ้ามันทิ้งตัวคุณมันอาจจะหยุดไหมถ้าสิลูกมันจะกลายเป็นว่ามันจะใช้กลยุทธ์นี้บ่อยขึ้นครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือให้เขารู้สึกว่าทำไปอ่ะเราไม่มันเราไม่สนแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าคุณมะนาวใช้อุปกรณ์อย่างที่ผมผมใช้อะครับคือถูกต้องนิ่มอย่างเงี้ยเวลาเราดึงเราอะไรอ่ะคือเรา save เขาอยู่แล้วและถ้าดึงของเราก็จะ save เขาด้วยเพราะนั่นคือเราจะตัดทุก power เขาออกหมดเลยครับ
มันไม่ได้สนใจเราเหมือนเขายัง
ใช่ใช่ เวลา เวลาเขาไม่สนใจเราเราให้อยู่ซ้ายมือครับเราเล่นกับหัวสมองเขาอ่ะแล้วหย่อนเนี่ยคุณมะนาวสังเกตนะว่าเมื่อกี้คุณมะนาวไม่ได้ดึง
ค่ะ
ดึงแรงก็น้อยมากแต่มันแหกปากเป็นเป็นทุนอ่ะเพราะฉะนั้นคือเวลาเขาเขาโวยวายอย่างเงี้ยครับคุณมะนาวไม่ต้องสนใจ
ค่ะ
อ่าอุ้ยไอตัวนี้ acting ร้ายกับนู้นนะ
มันจะมีปัญหากับเชือกอะ ลายลึกนะเนี่ย
ร้ายลึกร้ายลึก
นางนางเป็นนางอิจฉาแต่นี่มันมองตานะ
คือ ใช่แต่มันร้ายลึกไงครับคือ reaction มันต่างกัน
มันมองตานะคะเนี่ย
ไออย่างเงี้ย
<laughs> มองตาตลอดเลย
ไออย่างเงี้ยครับแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย แสบกว่านู่นน่ะ
อ้าวเหรอเขา
ใช่เพราะมันกัดสายไอตัวนั้นน่ะสังเกตว่าเวลาคุณมะนาวบังคับมันอ่ะมันไม่มีการทิ้งตัวไม่มีการกรีดร้องไม่มีการกัดสายไอเนี้ยแสดงว่าลึกๆอ่ะด้วยบุคลิกมันอ่ะมันอาจจะดูไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าถ้าเราจะ control มันจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยจะยากกว่าไอตัวนี้อีกแต่สติมันก็ดีแต่บางจังหวะนะบางช่วงบางตอนสติมันดีนะ เนี่ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอ่ะเนี่ยหย่อนอ่ะผมถามคุณมะนาวเมื่อกี้คุณมะนาวทำแรงไหม
ไม่แรง
เออนี่คือ acting นั่งหรือหมอบโอเคหมดเลยนะยิ่งหมอบยิ่งดี ปล่อยมันลด defense ไป
เหนื่อยเหนื่อยมาก
แต่มันเดินน้อยมากอ่ะ
ค่ะ
อ่าคือมันเหนื่อยด้วยความเครียดที่มันรู้สึกว่าทำไมมันต้องปรับตัวครับเดี๋ยวผมจะลองเดินรอบคุณมะนาวกับเจ้ารอนดูนะถ้ามันรู้สึกไว้ใจอ่ะมันต้องอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้นะ คือถามว่าถ้ามันเหนื่อยอ่ะมันไม่ควรลุกถูกไหมแต่เนี่ยมันแค่เกิดความไม่ไว้ใจแต่เวลาออกระยะห่างอ่ะมันต้องนั่งใช่แล้วหย่อน ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆนี้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมกับน้องไนท์ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย